เอ๊ะอยากมานะพี่น้องเอ้ยซองมันก่อนนะ ไผวะ โดยสบายดี ไปทางไหนมานี่
ไปทางใดเนาะบ้านใกล้เฮือนเคียงเพิ่นเฮ็ดบุญ
โดย
ไปใส่ซอยงานเพิ่น
โดย เฮาก็บ่ได้ไปคือกันเฮาก็ได้ พักผ่อนก็จังมื้อ
ไปเนาะ
แม่นพักผ่อนก่อน มื้อใหม่จังไปพี่น้องเนาะ คนน่ะสาวขายข้าวกำถุงละ5,000 กีบพี่น้องเอ้ยไผอยากได้สั่งเด้อ น้ำได้แก้วเท่าไรน้ำนี่ น้ำก็หาเนาะ
โอ้ย
โอ้ยบรรยากาศร้อนๆมันดื่มน้ำเย็นๆนี่เพิ่นน่ะ อยู่ตะหนาทางได้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามากับแบกอะ สิเจอน้ำเพิ่นก่อนได้อพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คน โดยกับมานี่กับพี่น้องเอ้ยทางสารดากับมาบุญเนาะหรือว่างานบุญแจกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ใน บ้านใน อันเพื่อนในบ้านของสารดาเองนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยกระทั่งสารดาก็บ่ได้ออกไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานี่กันเนาะ โดยกับเพิ่นก็ทางแม่เพิ่นก็ มาให้อยู่ให้กินน้ำเพื่อนบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกระทั่งสารดาก็สิมาเบิ่งเนาะ บรรยากาศหรือว่ามารับชมวิวบรรยากาศอยู่ในงานบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโดย กระทั่งเจ้าระดาก็ยังบ่ได้ออกไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น่าสิบ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เพราะว่ามันก็ได้คนกับหมู่คู่กับบ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็บ่มีหมู่ไปกระทั่งสารดาก็บ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกระทั่งเฮาก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งในงานบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดยก็ป้าที่เด้อ โล่งอยู่ทงไห้ทงหน้าเลยพี่น้องเอ้ยพี่ อยู่เฮือนนอกเนาะอันนี้สารดาอยู่เฮือนนอกพี่น้องเอ้ยก็สิเป็นบริเวณ พี่น้องเอ้ยเฮือนบุญเนาะ ก็ริมทางพี่น้องเอ้ยริมถนนใหญ่เนาะทางเข้ามาแล้วก็จะเห็นเด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาจาก ในเส้นทางก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้องเนาะเข้ามาก็สิเจอเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ว่าแขกคนในงานสิได้ส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ในงานเนาะ หาสิย่างเลาะไปทางพี่น้องเอ้ย ที่โต สิมีไผได้แล้วพี่น้องเอ้ยระหว่างทางพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยงัวมันบ่เคยได้ยินเนาะผู้ งัว <laughs> งัวพังดำพังดงพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็ทางสารดาสิมาเอากุญแจเนาะแล้วมาเอากุญแจน้ำแม่ตู้ไปไขเฮือนพี่น้องเอ้ยโดย ปะเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมบรรยากาศ ว่าสิพ่อแม่ตู้บ่ ป้าที่เจ้าพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็บ่มีห่มพี่น้องเนาะ อันนี้แม่เฒ่าเฮาพี่น้องเพิ่นหิวจักเพิ่นหิวอีหยัง เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันเนาะ โอ้ แม่ตู้ขายยังอะนะ บ่ได้เงินพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นบ่ได้เงินพี่น้องเนาะ เฮาก็ย่างตามหลังเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย โอ้แขกคนอยู่ในงานกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเปลี่ยนมุมบรรยากาศจ้าวันนี้ พี่น้องเอ้ย แขกคนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยในงาน โอ้มีน้ำเย็นๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศร้อนเนาะ โอ้ โห มะม่วงสุกพี่น้องเอ้ย
เออ
ถุงเท่าไรไม่ตู้นี่
ส่ง10,000
ถุง10,000พี่น้องเอ้ยสิวางใส่บัดนี้
ฮะ
บ่มีหม่องบาง
วางค่ากระเป๋านี่แหละวางค่านี่แหละ
มักสลีกับ10,000บ่นี่ก็ได้ มักสลียังข้าวเหนียวบ่ มักสลีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้มะกุ้งไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นกลางเว้นพี่น้องเอ้ยคนก็ยังบ่ได้เนาะ ที่เด้อ พี่น้องเอ้ยฮ้อนเอาหลายหลาย มาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ป้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ในงานเนาะก็มีแต่เขาเจ้านั่งดินกุ้งไก่พี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วนซื่นพี่น้องเอ้ยงานบุญเนาะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ได้ บ่มีโฮมพี่น้องเอ้ยโฮมบ่มีโฮมหายากพุ่นก็บันดง โอ้ ไกลขนาด เพื่อนบุญพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสารนาเด่นบ่ได้เนาะ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยหาเลาะก่อน มา ทางนาสาวขายข้าวกำพี่น้องเอ้ยวันนี้ โอ้ ไปเลยอยากมานะพี่น้องเอ้ยซ้อมมันก่อนนะ ไปวะ โดยสบายดี ไปทางไหนมานี่
บ่ได้ไปทางใดเนาะบ้านใกล้เฮือนเคียงเพิ่นเฮ็ดบุญจ้ะ
โดย
ก็บ่ได้ไปไสซอยงานเพิ่น
เฮาก็บ่ได้ไปคือกันเฮาก็ได้ พักผ่อนก็จักมื้อ
ไปเนาะ
แม่นพักผ่อนก่อน เมื่อใหม่จังไปพี่น้องเนาะ คนอาสาวขายข้าวกำถุงละ5,000 กีบพี่น้องเอ้ยใครอยากได้สั่งเด้อ น้ำได้แก้วเท่าไรน้ำนี่ น้ำก็หาเนาะ
มันร้อนๆติ
โอ้ ยบรรยากาศร้อนๆมันดื่มน้ำเย็นๆนี่เพิ่นน่ะ อยู่ตะหนาทางเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามากับแบกอะ สิเจอน้ำเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาก็สิกินน้ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเมื่อสักหน่อยนี่ มันร้อนแดดเนาะ ร้อนอบอ้าวอีหลีป้า บ่มีห่มมีเงาเลยพี่น้องเอ้ยผู้ พระเจ้านั่งเด่นกันกะ ตาดูโตนเนาะผู้ตามซอยทางพี่น้องเอ้ย มารอพี่น้องมารอน้ำเนาะ ไปกินน้ำปั่นพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย ถุง5,000 5,000น้ำก็แก้วละห้า โอ้ โห
คนหลายเติบ
คนก็บ่ค่อยหลายแล้วมันฮ้อนเนาะ
บ้านน้อยว่าสิ
อีกอย่างมันก็อยู่เหนือเลยอยู่เหนือบ้าน
ขนาดบ้านน้อยได้นี่
เพิ่นเอิ้นบ้านน้อยเนาะนี่เนาะ มันบ้านใหญ่ <laughs>
สักคมมานะเราคือบ่กลาง
สิสั่งน้ำพี่น้องเลยเนาะ สั่งน้ำเย็นๆมากินพี่น้องเลย
คือสักคมแม่
เฮาก็สิอุดหนุนมันพี่น้องเนาะอุดหนุนน้ำมันพี่น้องเลย บรรยากาศฮ้อนฮ้อน สิเอายังดี บ่มีชานมเนาะชานมบ่มีบ่ บ่มีชานมก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็สิเอาอันนั้นมันยังมะพร้าวบ่ เอามะพร้าวแก้วนึงก็ได้ น้ำมะพร้าวเย็นๆ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนนี่ดี บ่ไหวบ่ไหวสิได้กลับก่อนแล้วนี่ พี่น้องเอ้ยเหลือใบเดียวสุดท้ายแล้ว
อาน้ำยังเช้า
เอ้ยน้ำมะพร้าว ใบเดียวใบเดียวสิไปฮอดไสเด้พี่น้องเอ้ยใบเดียวนี่เนาะ <laughs> เลขอันว่าลงท้าย137 137 37เลขหยังก็ กะโอเคพี่น้องเนาะเขาก็ไล่น้ำมาแล้ว แก้วหนึ่งพี่น้องเลยกะ สิไปเอากุญแจน้ำประตูเนาะแล้วก็เมื่อพี่น้องไอ้บัดนี้ ว่าทางแม่ฮะก็คือสิถ่านั่นคือสิคล้องเลยพี่น้องเอ้ย ว่า <laughs> บอกแม่ว่าไปเอากุญแจเนาะไปเอากุญแจน้ำประตูพี่น้องเอ้ย โดยกระทั่งแม่เพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่เพื่อนประตูเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเอากุญแจก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่ในงานพี่น้องเอ้ย โดย แดดก็โคตรแดดได้พี่น้องเอ้ยฮ้อนเอาอีดี โคตรโพงโมงแตกพี่น้องเอ้ย ดีนะคะได้น้ำเย็นๆพี่น้องน้ำมะพร้าวเนาะ น้ำมะพร้าวปั่น โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ในงานเพิ่น อ๋อที่เธอ เข้ามาในบ้านก็สิเห็นเลยพี่น้องเนาะก็คือยังบ่ทันฮอด ในบ้านพี่น้องเนาะหลังจากมาแต่บ้านพีนพี่น้องเลยก็ใกล้ๆเนาะ โดยก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเลยมื้อนี้เนาะทางเฮาก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเลยโดยกระทางสารดาคือสิ จบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะโดยเอาไว้มื้อใหม่ทางสารดาสิไปแวะหาทางน้องล่าน้องต้นกล้าพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปฮอดจอดถึงบ่เนาะ เพราะว่าทางเฮาก็บ่ได้ไปหาน้องแต่โดนๆได้พ่อแม่พี่น้องเลยโดยก็มี FC เนาะหลายท่านพี่น้องเลย ก็คอมเมนต์มาหลายพี่น้องเอ้ยว่าให้แวะไปหาน้องเพิ่นแหน่เพิ่นพี่น้องเนาะก็เฮาก็บ่ได้ไปแต่โดนๆเลยพี่น้องเอ้ยโดย ก็ พี่น้องเอ้ยถ้ามีโอกาสในทางเฮาสิแวะไปเนาะ ก็มีหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ FC แนะนำมาอยากให้ไปเยี่ยมไปยามเนาะทางเฮาก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ก็พังเบิ่งพี่น้องเนาะ โดยก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยระหว่างคลิปนี้เนาะทางสารดาก็คือสิจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาไว้เจอสารดาในคลิปหน้าพี่น้องเนาะโดยก็มื้อนี้กับเราออกไปทางไหนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาถ่ายบรรยากาศอยู่ อันว่า บุญงานบุญพี่น้องเนาะก็จะเป็นงานบุญพี่น้องเลยแล้วว่างานบุญประจำบุญเจกพี่น้องเลยเนาะ โดยพี่น้องเลย ก็ระหว่างคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบรรยากาศพี่น้องเลยโดย